สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันนี้เวลา 17:17 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโดยเสด็จในการนี้ด้วย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารคู่พระบรมอัฐิและพระอัฐิพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าสมเด็จพระศรีสุลาลัยพระบรมราชชนนีในรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราช สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร จากนั้นพระสงฆ์27 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมทรงศีล สมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องทุลภธรรมกถา จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากัณฑ์เทศและทรงทอดผ้าไตรจำนวน2เที่ยวเที่ยวละ14ไตร พระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับปกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิ เสร็จแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารคู่พระบรมอัฐิและพระอัฐิสมเด็จพระบรมราชบุพการีที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิสมเด็จพระบรมราชบุพการีที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แล้วเสด็จออกจากพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ขอเสนอตอนน้ำพระราชหฤทัยแผ่ไพศาลปกเกล้าปวงประชาให้ร่มเย็น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญด้วยมีพระราชประสงค์ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงเป็นปึกแผ่นประชาชนมีความรักความสามัคคีและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ความเดือดร้อนรวมถึงเหตุการณ์ความไม่สงบต่างๆในประเทศไทยเมื่อความทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือโดยเร่งด่วนตลอดจนเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปทรงเยี่ยมและพระราชทานขวัญกำลังใจให้แก่ราษฎร เช่นเหตุการณ์ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและทรงติดตามสถานการณ์ในครั้งนั้นได้มีพระราชกระแสแสดงความเสียพระราชหฤทัยและทรงย้ำกับญาติของผู้ได้รับบาดเจ็บว่าจะทรงดูแลให้ดีที่สุดด้วยทรงห่วงใย ทรงเข้าพระราชหฤทัยถึงความสูญเสียของครอบครัวผู้ได้รับบาดเจ็บผู้เสียชีวิตและประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำพู รวมทั้งเหตุการณ์ความเดือดร้อนต่างๆหากมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์รับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ ในยามที่ประชาชนต้องประสบกับเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ เหตุวาตภัย อุทกภัย รวมถึงอัคคีภัย ก็ไม่ได้อยู่ไกลจากสายพระเนตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ พร้อมด้วยอาหาร น้ำดื่ม เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนอน ไปแจกจ่ายอย่างทันท่วงที และจะตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัย อาทิ เมื่อครั้งเหตุการณ์วาตภัย พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง พัดพาหลังคาโดมขนาดใหญ่ของโรงเรียนวัดเนินปอ อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร ที่ใช้เป็นสถานที่บังแดดลมฝนทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียนและชาวบ้านในพื้นที่พังทลาย เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต สร้างความบอบช้ำทางจิตใจแก่ผู้สูญเสียอย่างประเมินค่าไม่ได้ ท่ามกลางความสูญเสียในครั้งนั้น พระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางให้ราษฎรของพระองค์คลายความทุกข์ มีแรงสู้และกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ด้วยการพระราชทานพระราชทรัพย์สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์หลังใหม่ ทดแทนหลังเดิมที่พังทลาย ซึ่งข่าวดีนี้สร้างความปลื้มใจให้แก่คณะครูนักเรียน ผู้ปกครองของโรงเรียน และราษฎรในพื้นที่ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ซึ่งอาคารแห่งนี้จะเป็นสถานที่เล่นกีฬาในร่มของนักเรียน และการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของชุมชน และทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่จนได้รับบาดเจ็บ ครอบครัวของเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิต และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ เพื่อพระราชทานกำลังใจที่ต้องเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องประเทศชาติให้เกิดความมั่นคง ด้วยน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ต้องพระราชประสงค์ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎรของพระองค์ทุกหมู่เหล่า เปรียบดั่งน้ำทิพย์ที่หล่อเลี้ยงหัวใจของปวงประชาให้คลายจากความทุกข์ยาก มีขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 15:16 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นางสาวเปรมิกาสุจริตกุลนายกสมาคมนักเรียนเก่าฝรั่งเศสในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ 100 ปีพระบารมีปกเกล้าเหล่านักเรียนไทยเฝ้าถวายรางวัลนักเรียนเก่าฝรั่งเศสดีเด่นสาขาการออกแบบพัสตราภรณ์และแฟชั่นพร้อมหนังสือที่ระลึกซึ่งมีบทพระนิพนธ์เรื่องการนำผ้าและงานหัตถศิลป์ไทยประยุกต์ตามหลักทฤษฎีการออกแบบพัสตราภรณ์และแฟชั่นจากฝรั่งเศส สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยสมาคมการออกแบบเสื้อผ้าปารีสและทรงนำทฤษฎีการออกแบบของฝรั่งเศสมาประยุกต์ให้สอดคล้องกับภูมิปัญญาการสร้างสรรค์งานหัตถศิลป์ผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนพื้นถิ่นในทุกภูมิภาคของประเทศเพื่อสร้างอัตลักษณ์สืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาสร้างสรรค์งานหัตถศิลป์พื้นถิ่นร่วมสมัยเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับสากล
แต่ว่าบางทีก็ลืม vocab บางตัว
เวลา 15:42 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ทรงเปิดงานสืบสานใจหัตถศิลป์ไทยสู่สากล M District Sense of Thai 2024 ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถร่วมกับศูนย์การค้า The Emporium กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลงานหัตถศิลป์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้นเมื่อปี 2519 เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยในแต่ละภูมิภาค อาทิ นิทรรศการผ้าไทยโบราณ ผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ผ้ายกผ้าแพรวาลายโบราณ เครื่องจักสาน ย่าลิเผา ไม้แกะสลัก รวมถึงงานเซรามิก เพื่อสืบสานและส่งเสริมงานด้านศิลปหัตถกรรม ต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสนองพระมหากรุณาธิคุณงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพสถาบันสิริกิติ์และพิพิธภัณฑ์ผ้าด้วยทรงเล็งเห็นว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมีพระปรีชาสามารถด้านศิลปะและการออกแบบ อนุรักษ์และพัฒนามูลนิธิให้ก้าวหน้าเป็นการสืบสานพระราชปณิธานและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ จากนั้นทรงดำเนินไปยัง M Tower ทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าไทย Le Jardin Enchanté The Thai Textile Fashion Presentation การแสดงแฟชั่นโชว์ในสวนสวยที่ทรงร่วมรังสรรค์ผลงานผ้าไทย Exclusive Collection จากแบรนด์สิริวัณณวรีมีดีไซเนอร์ 10 แบรนด์ชั้นนำของไทยร่วมสร้างสรรค์ผลงานใช้ผ้าไทยที่ทรงคุณค่าอาทิผ้าสรงหรือผ้าขาวม้าผ้าลายราชวัตรผ้าลายเกร็ดเต่าและผ้าไหมสีพื้นออกแบบเป็นคอลเลกชันชุดผ้าไทยทันสมัยใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้แรงบันดาลใจจากหนังสือพระนิพนธ์ Thai Textile Trend Book ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงรวบรวมข้อมูลเทรนด์แฟชั่นที่น่าสนใจไว้ ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการ Thai Textile Trend ได้บริเวณ M Station 2 ทางเชื่อมสถานีรถไฟฟ้าพร้อมพงษ์พร้อมเลือกซื้อและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพที่ M Market Hall ชั้น G ศูนย์การค้า M Sphere ถึงวันที่ 13 สิงหาคมนี้ คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังเปิดให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 มีหน่วยงานต่างๆอาทิหน่วยราชการในพระองค์โดยพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังพร้อมด้วยข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ ผู้แทนหน่วยงานต่างๆอาทิกระทรวงคมนาคมสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โรงเรียนราชินีบนสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์สมาคมสตรีไทยคาทอลิกองค์กรทูตสันติภาพมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์มูลนิธิยุวไทยสากลสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยมหาวิทยาลัยศิลปากรตำรวจภูธรภาค 1กลุ่ม BJC Big C ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรณบริเวณเต็นท์ข้างตึกศาลาลูกขุนในตั้งแต่วันที่ 27-29 กรกฎาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา มีประชาชนศิษย์เก่าและนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารรุ่นที่ 1 ถึง 15 ร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดูแลทุกสุขของประชาชนและทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญมาโดยตลอด เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดรตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงปกครองชาติบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งสำนักพระราชวังได้จัดเจ้าหน้าที่และจุดพักคอยเพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลประชาชน สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 กรกฎาคม 2567 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 29 กรกฎาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ